วันนี้มาทำพาสปอร์ตนะคะ ก็เลยแวะทำพาสปอร์ตเสร็จก็พาสามีมาเดินดูโฮมโปรที่สุรินทร์เนาะ ได้แต่ผ่าน ได้แต่ผ่านแต่ไม่เคยไม่เคยมาดู วันนี้ก็พาสามีมาดู ก็ถูกนะ ก็ซื้อเป็นบางบางบางอย่าง อันนี้แค่มาดูเฉยๆว่าเราจะเลือกตัวไหน ยังไม่มีบ้านหรอก มาดูเฉยๆ <laughs> โฮมโปรสุรินทร์ใหญ่มาก ทุกวงจร อืม มาต่อวีซ่า ที่คนเข้าเมืองที่สุรินทร์ <laughs> ฝนตกมากก็เลยเอยแวะ แวะดูของเล่นๆก่อน แต่ก็ได้ไปหลายพันอยู่นะ <laughs> บายบายค่ะ อันนี้โฮมโปรสุรินทร์เด้อนี่ หลากหลายเลย มีครบวงจร เยอะแยะเลย